อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้หนูมาอยู่ที่สนามหลวง เอ๊ะ เรามางานอะไรที่สนามหลวงล่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าแถวสนามหลวงเนี่ยจะมีบุคคลไร้บ้าน เยอะมากเลย และวันนี้เราจัดงานอะไรคะ สวัสดี และนี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ กับพี่อ้อมเอสโซสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะครับสวัสดีท่านที่ชมอยู่นะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าที่ต้นน้ำบอกท้องสนามหลวงอยู่ด้านนู้นแต่เราอยู่ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งแถบคลองหลอดคือ
ค่ะ จ้า จ้า จ้า
ข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์
ค่ะ
เขามีกิจกรรมมีการแสดง
อืม ค่ะ
ให้กับผู้ยากไร้
อืมค่ะ
ผู้ไร้บ้าน แล้วก็ผู้ที่มีปัญหาหลายๆอย่างเขาเป็นการเหมือนเอาดนตรีเอาความบันเทิงมาบำบัด
ค่ะ
บำบัดสำหรับเพื่อ อ่าเขาเรียก อะไรนะ สำหรับจิตใจ
ใช
สำหรับ่จิตใจให้มีความสุขให้สดชื่นเพราะส่วนมากคนเวลามีปัญหาจะซึมเศร้าเหงาหงอยไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้า
แล้ว ค่ะ อืม เนาะ เพราะว่าเอ่อคนที่อยู่แถวๆสนามหลวงคนไร้บ้านเนี่ยนะคะ
อ่า ครับผม
เขาจะไม่ค่อยได้ชมดนตรีอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยได้ชมแล้วก็สำหรับท่านใดที่จะร่วมบริจาคร่วมช่วยเหลือนำอาหารของกินของใช้มาร่วมบริจาคมาได้ทุกเย็นเลยที่นี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตอนเย็นที่นี่
ค่ะ
นะครับถ้าตอนเช้านี่จะอยู่ทางตีนสะพาน พระสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับช่วยกันได้ตอนเช้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ตรงสะพานพระปิ่นเกล้าแต่ตอนเย็นมาตรงนี้ข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์นี่นะครับมาช่วยกันได้เลยเดี๋ยวการแสดงเขารออยู่นี่นักร้องสลับสับเปลี่ยนศิลปินตลกสลับกันไปเดี๋ยวน้องดีเจต้นน้ำก็อย่าลืมขึ้นไปสร้างความบันเทิง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปแจม เดี๋ยวไปแจมแน่นอน
รอจะแจมไปร้องเพลงอะไรได้
สักสองเพลง อ่า
กี่เพลงนะ
สองเพลงพอ
ครึ่งเพลงก็พอแล้ว
เส เสเสอ่า
ให้คนอื่นเขาร้องมั่งร้องอะไรเยอะ
ศิลปินมากันเยอะครึ่งเพลงพอ โอเค
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ
จ้าจ้าจ้า จ้ายังไงก็ขอบพี่ขอบคุณพี่อ้อมเอสโซ ตอนนี้อยากจะให้พี่อ้อมฝากผลงานนิดนึง
โอ้ถ้าผลงานตอนนี้ก็มีมีอยู่หลากหลายอ่าถ้าเป็นทาง
ฝากผลงาน
YouTube ผมก็มีทำปล่อยแก่ออนทัวร์
จ้า
แล้วก็ทาง TikTok ทาง Facebook หรือไม่ก็ทางละครนี่กำลังถ่ายทำอยู่อ่า
ค่ะ
เหนือพรหมลิขิต
โอ
นะครับทาง้ ช่องสามฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ ติดตามผลงานได้ทางได้ทางช่อง YouTube ชื่ออะไร ชื่อช่องอะไรคะ
อ่าปล่อยแก่ออนทัวร์ครับ
โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามนะอย่าลืมติดตามช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ดีเจต้นน้ำนี่ก็ไม่ธรรมดาน้องน่ารักครับฝากด้วยนะครับ
เอ อจ้า ทางช่อง Facebook TikTok YouTube พิมพ์เข้าไปเลยว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะพี่นะ
ครับผม ครับครับผม
หลักๆเราจะลงช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
อ่า อ่า
แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณพี่อ้อมด้วยค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบายก้องเอาเอาเต้นโชว์หน่อย ตามภาษาตลก เอออ่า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  ตลกนะคะ บ้าๆบอทุกคน ดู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 โอเคแล้วเจอกันนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับศิลปินคนต่อไปเลยตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับศิลปินตลกในตำนานอีกหนึ่งท่านโอ้โหคุ้นเคยกันดีนะคะเคยเห็นแต่ในทีวีโอ้โหสุดยอดและคนนี้คือพี่เดียวดาราชายนี่
สวัสดีครับ
อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ถ้านับ
โอ้โห
รวมๆแล้วประมาณสักสามสิบปี
พี่เดียวค่ะขออนุญาตขึ้นมาอีกนิดนึงพี่อ่าประมาณนี้อ่ะ
เอ่อสามสิบปีประมาณสามสิบปี
จ้ะ
และสามสิบปีนี้ก็อยู่ด้วยถามว่าอยู่ทนหรือทนอยู่
อืม
ต้องบอกว่าทนอยู่ก็แล้วกัน
ทนอยู่เลยเหรอคะถึงขนาดนั้นเลย
ใช่เพราะยุคปัจจุบันนี้ความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
โอเค ค่ะ
นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ ทำงาน เกี่ยวกับแสดงงานแสดงต่างๆมันก็เป็นคลื่นลูกเก่าลูกใหม่หมุนเวียนไป
ใช่แล้วยังไงก็ฝากน้องใหม่ในวงการด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
อ่าใช่ไหมฮะ ได้ครับดีเจต้นน้ำนะครับก็
เชิญยิ้ม
ก็ตอนนี้ใช้เชิญยิ้มไปที่เรียบร้อยแล้วก็
จ้า
ยอมรับว่ามีความสามารถแล้วก็เก่งด้วย
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่เดี่ยวมากจ้า
นะครับขอบคุณด้วยนะฮะยังไงก็วันนี้มาช่วยร่วมงานกันความสนุกสนานเกิดขึ้นผ่านไปเสร็จ ความสนุกไม่พอ มีความชื่นชุ่มมาด้วย
ชื่นชุ่มเนื่องจากวันนี้
อ่า ฝนตก
บอกแล้วพี่เดี่ยวหนูบอกพี่แล้วไงว่าให้พี่ปักตะไคร้
ปักแล้วแต่เอาหัวลงไม่ได้เอาหัวขึ้น
<laughs> แต่หนูว่าถ้าปักถ้าปักก็ไม่น่าจะดีนะน้ำน่าจะท่วมน่ากว่าดักกว่าเดิม
นี่นะฮะดูฮะเดี๋ยว
เพราะความบริสุทธิ์มันไม่เหลือแล้ว
นั่นนะดิ
โอเค
โอเคขอบคุณดีเจต้นน้ำด้วยนะฮะ
โอเค จ้า อ่างั้นพี่เดี่ยวให้พี่เดี่ยวฝากผลงานนิดนึงพี่
อ่า ก็ผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยากจะรู้ว่าพี่เดี่ยวเอ่อเล่นเล่นตลกเมื่อก่อนนี้เล่นอยู่กับใครพี่
เมื่อก่อนนี้เริ่มต้นเลยนะครับก็มีป๋าไหวชมชื่นชวนยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำทีมกันเอง
อยู่กับทีมพี่บังไหมพี่บังไหมพี่บัง
ป๋าไหว อ่าบางเพชรด้วยบางเพชรที่ล่าสุดประมาณสักเกือบสิบห้าปีอยู่กับบางเพชร
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าอยู่บางเพชรบางเพชรก็ตาย
อืม
แล้วพอบางเพชรตายก็ไปอยู่กับ คณะอื่นหัวหน้าคณะอื่นก็ตายหมด
ค่ะ ตาย
ตอนนี้ได้มาอยู่กับน้องต้นน้ำแล้ว
ตอนนั้น กำลังจะตาย
ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
เออยังอยู่
โอเคค่ะโอเค
อ่ะก็ ก็ผลงานก็ละครที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นซิทคอมหลวงตามหาชนช่องสาม
จ้า
อ่าแล้วก็เปรี้ยวตลาดแตกช่องเจ็ด
จ้า
นะครับเป็นละครที่เล่นเล่นมากที่สุดประมาณห้าสิบห้าตอนจบเรื่องเลย
ค่ะ
นะเล่นละครเปรี้ยวตลาดแตกแตงโมก็ตาย
อ้าว
เล่นหลวงตามหาชนสรพงษ์ก็ตาย
น่า นั่นไง
ก็มาอยู่กับน้องดีเจต้นน้ำอีก
อ้าวแล้วดีเจต้นน้ำก็แฮ่
อ่ะก็เป็นเรื่องวิถีชีวิตเวลาไปแสดงอยู่กับใครก็ส่วนใหญ่จะใช้วาไรตี้ซะมากกว่านะครับแต่ดูหน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นคนหน้าตาขำอะไรหรอก
โอเค จ้า จ้า ค่ะ
นะแต่ว่าเป็นคนที่รักสนุกนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบเดี๋ยวผมมีคนหนึ่งเดี๋ยวผมเรียกมาเลยดีกว่า
จ้า เรียกเลยเรียกเลย
พี่ยาวอยุธยาดีกว่านี่ศิลปินตลกพี่ยาวอยู่ไหนครับพี่ยาว
พี่ยาว พี่ยาวพี่ยาวอยู่นี่
พี่ยาวเชิญตรงนี้ครับพี่ยาวฮะ นี่ฮะเคยอยู่กับพี่ยาวเหมือนกันหัวหน้าเก่าผม
อยู่กับพี่ยาว
พี่ยาวเชิญนี่หน่อยครับ
เรียกหัวหน้าหัวหน้าเก่าหัวหน้าเก่า
ครับอันนี้มึงไม่ใช่ยาวฮะอันนี้มันเหงือกเยี่ยครับ
โอเค
อาเชิญครับมามาก็ด้วยกัน
อ่ะพี่ยาวพี่ยาวพี่ยาว
พี่สวัสดีครับพี่ยาวครับ
อ่ะ อ่า
ไม่ได้เจอพี่นานถามนิด
อ๋อไปเอาไปอยู่ต่างประเทศ
ประเทศอะไรพี่
อิตาลี
อิตาลี
ฮะ
แล้วพี่ไปไปทำอะไรอยู่ที่อิตาลี
ไปขายของ
ไปขายของ
ขายขายขายอะไรคะ
อ่ะขายอะไร
ขายกะปี้
ขายกาแฟขายกาแฟ
ขายอะไรนะ
ขายกะกะกะทัฟฟี่
ท็อฟฟี่
กาแฟ
ตอนนี้มีมีแฟนคลับบางคนที่เป็นแฟนตลกตลกเนี่ย
ค่ะ
ถามหาพี่ยาวอยุธยาเยอะมากเวลาผมไปแสดงตลกที่อื่นบอกพี่ยาวเป็นยังไงบ้าง พี่ยาวยังอยู่ดีไหมอะไรไหม
อ่า
เออ
อ่า
แล้วจะอยู่ดีไหมล่ะ
ก็ตอนนี้พี่ยาวก็
อ๋อมีล่มมีล่ม
พี่ยาวก็
พี่เบิ้มค่ะพี่เบิ้มนี่ นะพี่เบิ้ม
พี่ยาวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวบอกบอกแฟนคลับเขาหน่อย
เวทีไทยเวทีไทยเอ
อยู่แบบสุขสบายครับอ่าก็ไม่ได้ลำบากอะไร
อเดี๋ยวเจ้าของเครื่องเสียง นะ
ครับ
บ้านช่องมีอยู่หลายที่
ฮะ
แล้วก็ลูกจบจากอเมริกามาสองคนปริญญาโท
ครับ
อ่าเขาก็
อ่า
มาดูแลเราอย่างดีหลังจากที่แม่เขาจากไปก็
โอ้ฝนไม่ตกนะ
เขาก็เปิดบัตร เอ ที เอ็ม ให้ใช้แบบสบายๆคือ
โอเคมามายุ่งมา
คือพูดง่ายๆก็คืออยู่แบบสบาย
มาได้มา
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะเราเตรียมตัวไว้นานแล้วเกี่ยวกับการที่จะลงจากเวที
ครับ
คือไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็ไม่ได้ลำบาก
ครับ
เคยมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งทีวีของหนังสือพิมพ์ฉบับเคยไปสัมภาษณ์ผมว่า ได้ข่าวว่าตกอับใช่ไหมบอกไม่เคยตกอับ
ครับ
ทุกวันนี้ยังอยู่ดีๆอยู่แล้วก็
พี่พี่ยาวไม่เคยตกอับแต่พี่ยาวตกบันไดมาแล้ว
ตกบันไดเคยโดนถีบร่วงมาตกบันได
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงพี่อยู่แบบไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ค่ะ
คือคือ
คืออยู่แบบสมถะแล้วตอนนี้
คือคืออย่างนี้ ไอ้ศิลปินเนี่ยถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ยมาเราก็จะโดนคนเขาลืม
ครับ
เขาก็จะไม่ได้จ้างเขาจะไม่ได้อะไรเราก็จะไปใฝ่ฟ้าอะไรไม่ได้เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวแล้วว่าสักวันหนึ่ง
ครับ
วงการก็ต้องลืมเรา
ครับ
เราก็ต้องตาต้องเตรียมตัวหากินไว้ดูแลคือ <coughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยสอนลูกน้องทุกคนว่า ตอนนี้จะดำรงชีวิตยังไงก็แล้วแต่ขอให้คั่วไพ่ไว้สองอย่าง
ครับ
ทางนี้เดินไปไม่ได้ต้องไปทางนี้เพราะว่าต่อไปเนี่ยคาเฟ่จะไม่มีตลกจะไม่มี
อ่า ครับ
ต้องอ่าเราจะ
ค่ะ
หัดซ่อมอะไรก็ทำซะหัดซ่อมทีวีซ่อมมือถือก็ทำซะเพราะว่า คาเฟ่มันจะไม่มีแล้วหลายคนก็บอกผมบ้าคาเฟ่มันจะหมดไปได้ยังไงจากวงการ
อืม ค่ะ
ฮะ
แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
นี่
อ่าเราเราเราก็เลยบอกว่าบางคนที่เชื่อผมก็ปลูกบ้านปลูกช่องไปหาอาชีพทำแต่บางคนไม่เชื่อก็ถึงก็อดอยาก
ครับ
ก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
อืม
ค่ะ
ผมเป็นตลกไม่ใช่เป็นตลกเกรดเอของประเทศไทยผมแบบระดับ บี บวกนะครับแต่แต่ว่าผมอยู่แบบสบายเพราะว่าต้องขอบคุณแม่บ้านผมเพราะว่าเราได้บอกกันว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีคาเฟ่
ค่ะ ค่ะ
ครับคนนี้ใช่ไหมฮะแม่บ้าน
เล่น
อ่า
คนนี้
แจ๋วเลยเนี่ย
หนูเป็นตลกหน้าใหม่นะคะฝากด้วย
อันนี้อันนี้พี่ยาวรู้ไหมว่าที่พี่ยาวพูดเรื่องตลกเรามันเริ่มซบเซาลงแต่มีตลกใหม่ที่สวนกระแสอยู่คนหนึ่ง
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม จ้ะ จ้ะ ค่ะ
รู้ไหมใคร
ใครอ่ะ
ค่ะ
นี่ไงน้องต้นน้ำนี่ไง
ทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดใน
สวนก
ก็ขอให้รักษาวิชาการแสดงตลกไว้
ประเทศไทยค่ะ
ครับ
ตลกหนึ่งคือไม่ใช่ต้องหยาบ
ครับ
ค่ะ
แต่เราต้องหาคำพูดมาทุกวันทุกวันให้คนก็ขำ
ค่ะ เฮฮา
ต้องเฮฮาไป
อ่า
อย่าเอาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ใช่
แล้วเราก็เล่นแล้ว
ทำไปตามสไตล์ของตัวเอง อ่าอ่า
ตามสไตล์ตัวเอง ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ยาวด้วยนะฮะ
วันนี้ได้เจอน้องๆตลกหลายคนก็บอก
ขอบคุณ ค่ะ
จากใจจริงของยาวยาเนี่ย
พี่ยาวผม
ยังห่วงพวกเราทุกคนที่อยู่ในคาเฟ่
ครับ
จ้ะ
ตลกที่อยู่ในคาเฟ่ที่ผมเห็นเนี่ยผมห่วง
ครับ
ค่ะ
อยากให้เขาสืบทอดเจตนารมณ์การแสดงตลกต่อไป
เนาะ
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าเป็นตลกในตำนานนะคะหนู
จะ
ฝาก
หนูหนูเห็นหนูเห็นอายาวนะคะ มาตั้งแต่หนูหนูอยู่ที่ใต้หนูเด็กใต้ไง
คือตั้งแต่แก้ผ้าโดดน้ำอยู่อ่ะ
เด็กใต้เด็กละนอง เด็กละนอง
เออคนตายคน
น้อง
เออคนใต้
ตาย
ชอบมากละน้องเนี่ยนะครับอ่าอะไรล่ะ
คนตาย
กาอยู่หวาน
ราชกูฏราชกูฏ
ราชบ้านหนูบ้านหนูเลยบ้านเกิดเลยเออ
บ้าน ไปแล้วมีน้ำตกอะไรน้ำตก
น้ำตกเหงา
น้ำ
ภูเขาย่า
เมื่อก่อนเนี่ยไปเล่นดนตรีเดินสายที่เนี่ยจะได้เงิน
ครับ
จ้ะ
ละนองราชกูฏเหงา
โอ
แล้วก็เลยไป้ถึงนู่นเลยอะไร
กระเปอ
กระเปอ
เออ จ้าจ้า
มีกระเปอมีกระปงที่ใต้อะ
อ่าจ้า
กระเปอกระโปรง
จ้า
กระโปรงแล้วมีกระโปรงนะฮะแต่กระเป๋าไม่มีนะ
อ่า เอ
เมื่อก่อนจะไปแถวบ้านเขาเนี่ยต้องขึ้นเขาพระผ้า
โอเค
ครับ
จ้า
ขึ้นเขานั่งหงไปหัดใหญ่เมื่อก่อนยังไม่มีทางดีๆอย่างนี้
จ้า อืม ค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับก็ผมอยากให้น้องๆลูกๆหลานๆตลกทุกคนเนี่ยรักษาความเป็นตลกไว้
ครับ
ค่ะ
จงคิดว่าตลกนี่ไม่ใช่เรื่องหยาบ
ครับ
ตลกไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอาของลามกมาเล่นของสกปรกมาเล่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราต้องพูดให้คนขำ
ตลกนี่เป็นศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งค่วามสนุก
ใช มอบความสุขเสียงหัวเราะ
เป็นศาสตร์ของเสียงหัวเราะ
อย่างพวกเราเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่คนหน้าขำเลย
ครับ
จ้า
หน้าไม่ใช่เป็นคนตลกไม่ใช่ฟันหักไม่ได้ไม่ได้หัวล้านไม่ได้
จ้า จ้า
แต่เราก็ต้องใช้วาทศิลป์ในการแสดง
ใช่แล้ว
วันนี้เราเล่นไปแล้ว
อืม อืม
พรุ่งนี้เราจะเล่นอะไรเราต้องคิดทุกวัน
อ่า
ครับเหมือนลักษณะเล่นกันเนี่ยอย่างพวกเราหน้าตาแบบหล่อๆอย่างนี้ต้องเล่นมุกใหม่ที่ไม่เคยได้ยินคือคนดูอยู่เนี่ยจะไม่เคยเห็นเลย
นะ ถูกต้อง
อ
มุกนี้เลยพี่ยาว
อ่าใช่
ื ม
หัวไหล่ตูด
โอ้โห
อ่ะสักสักนิดสักนิดหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่เอาแล้ว
เอ้ยนกของหัวจุกพี่กำลังดังกำลังดัง
คือคือ
อะไรนะ
เล่นกันเล่นกับน้องหน่อย
คือคืออย่างนี้ว่าอยากให้ทุกคนได้หามุกใหม่ๆคิด
เล่นกับน้องหน่อย
ฮะ
ใหม่ๆ
ฮะ
แล้วก็ได้
เดี๋ยวเล่นกันสองคน
ได้เล่นกัน
ครับ
จ้ะ
เอ่อเอ่อไอ้นางเอกหนังอะไรอะไรวะ ไอ้เบลล่า
อ๋อเบลล่ารานีเหรออ่าอ่า
เออนั่นนะผมอยากได้เมียแบบเบลล่า
จ้ะ โอ้ยมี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 นางงามประจำใจด้วยโอ้นางเอก
ไม่อันนี้ตัดได้ใช่ไหมลูกได้นะ
อ่าอ่า ผมอยากได้เมียแบบเบลล่า
เออจ้ะจ้ะ
เพราะว่าเบลล่าเขาพูดยังไงในทีวี
เขาพูดว่าไง
ได้ทุกวันค่ะ
ได้ทุกวันยังไงโอเค
นะครับ
เออถ้าคนอื่นได้ไม่ทุกวัน
โอเค จ้ะจ้ะจ้ะ
อาเบลล่าเขาไม่กินแบรนด์ใช่ไหม
ครับ
เขาไม่กินได้ได้
โอเค จ้ะจ้ะ
ได้ทุกวัน
จ้ะ
อยากจะได้เมียมาได้ทุกวัน
ดีใจมากวันนี้ที่ได้เจออายาวอยุธยานะคะยังไงก็ดีใจมาก
ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้คำแนะนำในการแสดงตลกอะไรก็โทรไปหาได้
ๆจ้ะจ้ะ
ครับ
ยินดีที่จะบอกให้
บอกเบอร์หน่อยให้บอกเบอร์หน่อย
ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่เก้า
ค่ะ
สอง ศูนย์ หก สองเจ็ด
ค่ะ
ครับ
คืออยากจะสอนพวกเรา
เดี๋ยวแลกแลกเฟซแลกเฟซกับอายาวหน่อยนะคะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่ยาวบอก บอกเบอร์มาเมื่อกี้นี่นะ
ได้
นะ
เวลาพี่ยาวรับโทรศัพท์ระวังจะมีเสียงพูดแบบนี้นะ
ว่า
พี่ยาวคะยืมเงินสักสองหมื่น
อ่าเรา
เคยเคยเคยเจอเคยเจอช่วยเหลื อหนูหน่อย
เออโอเค
ก็เนี่ยคือบอกตรงๆละหลายครั้งหลายคนที่วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอพวกเราในวงการตลกแล้วไม่ได้เจอในตลกที่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
จ้ะ
อ่า
แล้วเจอแบบพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เราจะได้ช่วยกัน
ฮะ
และขอบคุณท่านเจ้าของโครงการนี้
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ
เรา เราลำบากแต่คนอื่นเขาลำบากกว่าเรา
ค่ะ
ครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณน้องๆขอบคุณหลานๆด้วย
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ยาวด้วย
เดี๋ยวไปยันแลกเบอร์กับอายาไว้นะคะจ้าจ้าจ้าโอเค
อ่ะคราวนี้ก็เหลือต้นน้ำกับพี่เดี่ยวแล้ว
นกกรงหัวจุกพี่กำลังดัง
แล้วทำไง
เฮ้ยนิดนึงพี่ยังไงเราก็ถึงไงเราก็เป็นตลกพี่
อ่ะนกกรงหัว
นะเราทำอะไรเราก็มันเราก็น่ารักอ่ะเราก็เซ็กซี่อ่ะโอเคป่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าโอเคโอเค
<laughs> มาพี่นกกรงหัวจุก
อ่ะ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
ปิ๊ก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 
ริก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 ทำทำหน้านี้ดิ
ทำทำนิดเดียวนะ เออไม่พี่ว่าน้องต้นน้ำนะทำไม่มีอุปสรรคหรอกแต่พี่เดี่ยวมันจะมีอุปสรรคกันดิ
ค่ะ ค่ะขาขาไม่ค่อยค่อยไหวแล้วใช่ไหม
เพราะ ขาไม่ค่อยไหวอะดิ เอาละครับขอบคุณน้องต้นน้ำด้วยนะฮะเดี๋ยวมีคนหนึ่งศิลปินรุ่นพี่เลย
โอเคจ้าจ้าขอบคุณค่ะ คนไหนอีกอะ
โอ้นี่คนนี้ขอเชิญจันพี่กิตเมืองปทุมหน่อยพี่กิต
โอเคพี่กิตค่ะสวัสดีจ้า
อ่าพี่กิตเชิญฮะเชิญฮะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้นกันบ้าง
เดี๋ยวได้มาแนะนำตัวตลกในตำนานกัน
เชิญครับอ่าแนะนำนิดหนึ่งเป็นเป็นนักร้องฮะเป็นนักร้องฮะ
ตลกในตำนาน เอาเป็นนักร้อง
ครับผม
เจอกันที่
ดีเจต้นน้ำใช่สัญญาพรนารายณ์เมื่อวานนะ
เขาไม่รู้จักแล้วเพราะเราไม่มีชื่อเสียงเขาก็เลยไม่
อ้าวไม่มีชื่อได้ไง
โม ไม่ หนูหนูหนูต้องบอกว่าหนูเกิดปีสองห้าไงแล้วบางทีแบบเออทางท่านที่เคยเห็นในทีวีอาจจะแบบรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะจ
นี่เราก็นี่ก็พูดไปเงี้ยัพูดเพื่อให้จำว่า
ง
<laughs> วันหลังอย่าลืมนะวันหลังอย่าลืม
ไม่ลืมเราต้องเจอกันบ่อยๆนะคะโอเคอ่ะอ่ะอยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
มีอะไร ครับผม
ชื่อในวงการชื่ออะไรคะ
กิตเมืองปทุมครับ
พี่กฤษ
กิตเมืองปทุม
พี่กิตเมืองปทุมโอเค
คือคือแถวไปตามงานต่างๆเนี่ยในสังคมอ่ะเขาจะเรียกว่าคุณจิตเมืองปทุม
แล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานที่จริงยังไม่รู้ว่างานอะไรนี่อะไร
วันนี้นะ
โอ้วันนี้เรียกได้ว่าวันนี้
เป็นงานช่วยเหลือผู้ยากไร้
วันนี้ศิลปินมากันเยอะ
คนไร้บ้าน
ใช่ใช่ใช่
พี่เดี่ยว
เสียดายฝนตก
โอ้โหเสียดายนี่ในงานนี้โอ้โหเต็มใจมามากเลยเนี่ย
เสียดายฝนตกพี่เสียดายมาก คือแบบเรามาช่วยนั้นเราแบบว่าอยากจะให้คนที่แบบเขาไม่เคยเห็นคอนเสิร์ตพวกตลกตลกมาเล่นกัน
เต็มใจมากๆเลย ใช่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 
วันนี้ฝนตกเราเสียดายเนาะแล้วพวกเราได้มารวมตัวกันมาเจอกันแบบนี้นะคะ
อืมอืมอืม นะ เออเออเออ
อ่ะพี่กิตจ๋าตอนนี้พี่กิตมีผลงานอะไรบ้างคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ผมมีผมผลงานเพลงก็อยากมีคนรู้ใจ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากใจไว้ชัยภูมินะครับ
ค่ะ
แล้วมีหลายบทเพลงครับมีหลายบทเพลง
จ้ะ จ้ะ
ก็สามารถที่จะรวบรวมเล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วมาผสมกันก็เป็นกองใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะทำให้สังคมเราดีขึ้นอย่างน้อยก็นิดหนึ่งก็ยังดี
ค่ะ
ร้อยหนึ่งเมื่อเราเติมไปได้สิบเปอร์เซ็นต์วันหน้าเราเติมอีกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมก็ดีใจด้วยนะยินดีด้วย
จ้าจ้า
ที่จริงงานวันนี้รู้รู้เมื่อตอนเย็นน่ะคนเดียวพอดีคุณพานุช
ก็ก็คือ งานวันนี้ถ้าหากว่า
อืม
พี่กิตไม่โทรมาหาเดี่ยวราฉายเนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ไม่ฝนไม่ตกหรอก
อ๋ออ๋อ ก็แสดงว่ามีตัวตะผลมา
โอเคจ้ะขอบคุณพี่กิตค่ะขอบคุณ
ดี
คุณภรรยามาไหม
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ภรรยา อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วย
ปิดท้ายด้วย
ยังไงเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยกับนี่พี่สิรินทา
ได้ ได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวรอให้ให้
นิยากรนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาอ่ะ
ตรงนั้นก็สัมภาษณ์เสร็จก่อน
โอเคได้
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปใหม่เดี๋ยวเราวันนี้ไปกันก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่เดี่ยวงั้นพี่เดี่ยวฝากผลงานทิ้งท้ายเลยพี่พี่อ่ะ
อ่ะติดตามด้วย search เข้าไปใน YouTube ครับพิมพ์ว่าเดี่ยวดาราฉายหรือพิมพ์ไปที่สาวเวียงเดี่ยวดาราฉายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์ไปที่ผมพาเผือกก็จะพบกับละครช่องเจ็ดสีนะครับเปรี้ยวตลาดแตกห้าสิบกว่าตอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งดาวฟ้าเดียวหลวงตามหาชนก็อยู่ในนั้นแล้วก็ช่อง พี เอส ไอ ก็เฮฮาพาเที่ยวเดี่ยวดาราฉาย
ค่ะคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมมาติดตามคลิปและกด subscribe กันด้วยนะคะคุณผู้ชมรับรองเราเด็ดมากค่ะและตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำนะคะก็อยู่กับศิลปินตลกอีกท่านหนึ่งเป็นตลกในตำนานอีกคนหนึ่งค่ะว้าวและไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะพี่โอเชิญยิ้มค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
และนี่คือพี่ทนเชิญยิ้มโอเค เราอยู่ในตระกูลเชิญยิ้มเหมือนกันนะคะอ่ายังไงก็พี่โอคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราอยู่ที่งานไหนพี่
วันนี้อยู่ไอ้ข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์ครับวันนี้เขามีงานของทศพลเชิญยิ้มครับมาช่วยแจกอาหารและกับสำหรับคนยากไร้แล้วก็คนที่ไม่มีที่หลับที่นอนนะฮะก็ช่วยกันทำบุญทางร่วมกับทางกทม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ
นะครับวันืนี้ก็ศิลปินตลกนักร้องดาราก็มากันหลายคนครับเผอิญ
ม ค่ะ
ร้องได้ประมาณไม่กี่เพลงฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ก็ต้องมาหลบอยู่ในโรงแรมรัตนโกสินทร์
โอ้โห นะคะ
นะครับนี่นะครับต้อง
เออลง หนูดีเจต้นน้ำลงชื่อไว้แล้วสองเพลงพี่ยังไม่ได้ร้องเลย
นะครับเนี่ยต้นน้ำก็ยังไม่ได้ร้อง
<laughs> บอกแล้วให้ปักตะไคร้ไงพี่โอไม่ยอมปักไง
ครับ ครับแต่ก่อนนี้อดีตก็คือต้นน้ำเนี่ย ผมก็เป็นคนพาเข้ามาเล่นตลกก่อน
ค่ะอ่า
นะครับก็ ตอนนี้เขาก็ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควรตอนนี้ก็แยกไปทำ YouTube เองเข้าไปร้องเล่นเต้นรำของเขานะก็ดีใจน้องมันประสบความสำเร็จ
อ่า อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ดีใจด้วยเราก็
ค่ะขอบคุณพี่โอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
อ่าโอเค
ก็เนี่ยน้องก็เก่งมากฮะเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งและกล้าทุกอย่างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งพี่เป็ดเชิญยิ้ม
ค่ะ ค่ะ
พี่เจเลเชิญยิ้มแล้วก็นายกโอบะเสียงเหน่อนะนายกสมาคมตลกเขาก็สนิทสนมกันคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไปทำผลงานที่สมาคมให้เห็นให้เห็นชัดว่าเขาเนี่ยต้นน้ำเชิญยิ้ม
ค่ะโอเค
นะครับนี่ต้องขอบคุณต้นน้ำด้วยที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประสบความสำเร็จครั้งนี้ฮะ
จ้ะจ้ะ
เขาด้วยดีใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ดีใจใช่
ดีใจเขาด้วย
โอเคโอเค
ที่ทำ YouTube นะครับ
พี่ทน อ่า
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม
อืม
นะให้งานเยอะๆนะ
โอเค
ให้งานน้องเยอะๆใครจะจัดงานแบบเปิดบูธหรือว่าจะเอาน้องต้นน้ำไปเป็นพิธีกรหรือว่าร้องเพลงเต้นรำมีเครื่องเสียงมีคาราโอเกะจัดงานแต่งเล็กๆน้อยๆงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็บอกต้นน้ำนะก็มีชุดเครื่องเสียงครับ
ค่ะ อืม จ้าขอบคุณ
รับรองเครื่องเสียงดีแน่นอน
ขอบคุณค่ะพี่โอโห
ใช่
โฆษณาเต็มที่เลย
ใช่เคยอยู่ด้วยกันมานะยังไงก็น้องๆอ่ะนะมันได้ดีได้ดีแล้วถ้าเกิดมีงานตลกมีงานชุดใหญ่ๆก็เรียกพวกพี่ได้เหมือนเดิม
จ้า ค่ะ จ้าอย่าอย่าลืมพี่ว่างั้นเถอะอย่าลืมพี่ว่างั้นเถอะอย่าลืมพี่
นะพี่ก็ เอออย่าลืมกัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวถ้าถ้ามีมีงานอะไรก็เดี๋ยวก็จะบอกหากัน
ครับ ต้องมีอาชีพหลักถ้าเราจะมารอเล่นตลกอย่างเดียวตอนนี้คงยุคนี้คงอดตายแน่ๆคุณทนก็ยังมีงานประจำทำงานอยู่แบงก์กรุงเทพนะครับผมก็มีงานขายของขายอะไรผมไปเรื่อยนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะทุกคนก็ต้องมี character เป็นของตัวเองแล้วก็ก็เขาเรียกว่าก็ทำไปตามสไตล์ของตัวเองนะ
ใช่นะครับ ครับ ยุคนี้มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อนที่มีคาเฟ่ดังๆตลกคาเฟ่ฮะยุคนั้น
ค่ะ
ตอนนี้คาเฟ่ปิดตัวลงหมดแล้วพวกผมก็ต้องดิ้นรนแบบประเภทหาเพื่อนๆนะฮะบางทีมีงานแต่งงานบวชงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกไปเล่นตลกบ้างไปเป็นพิธีกรอย่างต้นน้ำอย่างเงี้ยฮะพิธีกรต้องยกให้เขาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ไม่ต้องห่วงผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยเก่งสุดยอด
ขอบคุณ นี่แหม
นะครับแขกผู้มีเกียรติจะเอาไป
อวยอวย
ติดต่อเขาได้โดยตรงเข้า YouTube เขาเลย
แต่พี่โอก็อย่างนี้แหละค่ะเขาก็แบบนะให้กำลังใจน้องๆมาโดยตลอดขอบคุณพี่โอมากๆเลยนะคะให้กำลังใจมาโดยตลอดเลย
อืม นะครับ นะครับครับต้องก่อน เบาอะไรเบาครับ
เบาแล้วเบาเบาเบาหวานค่ะเบาหวาน
คุณยังมีมุกอีกนะ
โอเคโอเคนะ
นี่เขาเขาออกไปทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับศิลปินทุกท่านที่มาช่วยในวันนี้ฝนตกท่านอาจจะไม่ได้ร้องหรือไม่อาจไม่ได้เล่นตลกก็ต้องอภัยกันนะครับตอนนี้เครื่องเสียงก็คุมอยู่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ นี่แหละอยู่ในวงการนะพี่เวลามีงานอะไรที่ไหนเราก็จะไปกันอย่างเงี้ยเออไปเจอกันแล้วก็จะไปช่วยกัน
ก็จะไปเจอกันนะครับ คนเราอยู่ในวงการนี้มีรักเราก็มีเกลียดเราก็มีอิจฉาเราก็มีเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรขอให้น้องต้นน้ำก็ทำให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะ อ่า เออ เราก็ ทำไปตาม step ของเราตามสไตล์ของเราเนาะ
ถูก ครับขอบคุณต้นน้ำด้วยนะครับที่
โอเค
ที่มาสัมภาษณ์วันนี้ก็ดีใจนะครับ
จ้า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 โอเคมีอะไรเดี๋ยวทักทายหากันพี่ขอบคุณมากพี่ๆทั้งสองเลย
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับครับสวัสดีครับ
พี่ทอนไม่ไม่พูดเลยบ้างเหรอคะอะโนเน่โนเน่อะโนเน่ เราสายฮานะคะอย่าถือสานะคะตลกก็ไม่บ้าก็บอกไม่บอกก็บ้านะ
ครับ
ไม่ขาดก็เกินไม่เกินไม่เกินก็ขาด
เออใช่ใช่ครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยเต็มกับทุกคน โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่อง YouTube นะ
นะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม
Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะพี่ไปกดติดตามกันนะอย่าลืมนะโอเคเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวทักทายหากันพี่ขอบคุณครับเอาไปไหนก็เอาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยตามภาษาพวกเราเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาตึงตึงตึงอ่ะตึงเร็วเร็วพี่พี่ตอนพี่ตอนตึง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 อ่ะตึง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 เฮ้
ได้ครับ ครับ ครับผมครับ จริง นี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเราอยู่กับศิลปินตลกอีกสองท่านนี่เป็นใครกันบ้างมาพบกันเลยค่ะกับพี่ออสเชิญยิ้มค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ออสค่ะและก็พี่บอลดวงขจรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคทั้งสองท่านและวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะคะอยากจะพูดถึงงานในวันนี้นิดนึงค่ะสำหรับพี่ออสก่อนเลย
ใช่ ก็เป็นงานจิตอาสานะฮะ ร่วมกันนะฮะจากศิลปินนักร้องแล้วก็ลูกทุ่ง
ค่ะ
ลูกตลก
แล้วก็ตลกนะฮะใช่ไหมฮะคุณบอล
ใช่ใช่ตลก
อ่าก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็เอาข้าวมาแจกใช่ไหม
ใช่ใช่เอา
แล้วก็น้ำดื่ม
เรานำความสุขทางด้านเสียงหัวเราะ
ค่ะ
บางทีเขาอยู่บ้านนอกเขาอาจจะรวยกับพวกเราก็ได้ พวกเราอดอยากปากแห้งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแต่วันนี้เรามีโอกาสที่จะมอบความสุขให้เขาได้
ใช่ ใช่ครับ
เราก็มอบไป
อ่า
ค่ะ
นะฮะ เฮ้ยใครเอาคนแก่มาเดินผ่านนักกล้อง
ไม่ใช่ศิลปินอีกหนึ่งท่านเออ
ตลกในตำนาน <laughs> ตลกในตำนาน
เออ
โอเคนะคะ ยังไงก็อยากให้พี่ทั้งสองทั้งสองทั้งสองท่านนะคะเอ่อฝากผลงานนิดนึง
ครับผม
ฝากผลงานนิดนึงเอาให้พี่ออสก่อน ฝากผลงานจ้ะ
ก็ตอนนี้ยังมีงานเจ้าก็ก็แก๊กนะ
ใช่
อ่ามีงานรับเชิญมั่งเป็นพิธีกรมั่งแล้วก็ตลกบ้างนะฮะนะฮะแล้วก็คุณคุณบอลเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็รับงานพิธีกรก็ติดตามได้นะฮะในช่อง YouTube บอลดวงขจร และเดี๋ยวอีกไม่นานพบกันแน่นอนอาตอนนี้อัดเพลงแล้วเสร็จแล้วกำลังรอ mix นะฮะหิวข้าวตีสี่รอฟังแน่นอนเพลงสนุกสนาน
เหรอครับ
ในสไตล์ของบอลดวงขจร
ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube หลักๆจะไปลงช่อง
ครับผม
YouTube ก่อนนะคะ
ได้ครับ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ พิมพ์ภาษาไทยเลยแล้วเจอกันนะคะเอาเราภาษาตลกเราเต้นโชว์ก่อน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 เลิกตึงตึงตึง
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของกันครับ
อ่ะใน
ของหายากของหายาก
มีมี
ในย่ามนี่มีอะไร
มีมีอะไร
ของหายากของหายาก
ของหายากคืออะไรฮะ
ก็หาอยู่บอกของหายาก
อ่า
หา
อะไรหาเขาหาอะไรก็หาอะไรเอามาเอาเต้น
ของหาอยู่ หายาก
ของมันหายาก
โชว์ปิด
อ๋อของมันหายาก
เต้นโชว์ปิดท้ายเอามาเต้นโชว์ปิดท้ายดึง
โอ้คนแก่มาเต้นเดี๋ยว
ดึงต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 ามตามตามภาษาตลกพี่ดึงตึงตึงตึงอ่ะตึงอ่ะตึงโอเคพอแล้ว
ไขข้ออักเสบหมด
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ จ้าค่ะ จ้าจ้าจ้า